ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ หัวเชื้อแมคคันเตอร์นะครับ นอกจากที่เราจะใช้ ตก หมักเหยื่อตกปลากดแล้วนะครับ เราสามารถมา adapt นะครับ ตกรำได้นะครับ วิธีผสมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เขย่าก่อนนะครับ เขย่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า ตรงก้นขวดอ่ะมันเป็นตะกอน ผมจะเปิดไปเลยนะครับ จุกมันจะใหญ่กว่า ขวดน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ไปเลย อย่างนี้นะครับ ปิดฝาครับ แล้วก็เขย่า ให้มันเจือจางกับน้ำครับ ครับส่วนเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับ จะใช้เป็นรำเปล่าๆนะครับ ไม่มีขนมปังเลย เป็นรำอย่างเดียว แล้วก็เอาน้ำแมคคันเตอร์เนี่ยที่ผสมกับน้ำเนี่ย ใส่ไปในถังเนี่ยครับผสมไปแทนน้ำนะครับรำนี่เป็นรำแห้งๆ ที่ยังไม่ได้ผสมน้ำเลยนะครับ ใส่ไปใส่ไป เราใช้น้ำตรงนี้ผสมนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับ ผมใช้รำ3 โลนะครับรำ3 กิโลแมคคันเตอร์1 ขวดนะครับ ผสมแบบค่อนข้างที่จะ เข้มข้นนิดนึงนะครับ สูตรนี้ อาจจะใช้ได้ถึง4 โลก็ได้นะครับ4 โล 5 โลใช้ได้นะครับรำพอเราผสมเสร็จแล้วเนี่ย มันจะ ยังไม่เข้าดีเราก็ ค่อยเอาน้ำมาแต่งที คือเราใส่น้ำในหัวเชื้อที่ผสมแล้วลงไปในรำก่อน จากนั้นเราค่อยเอาน้ำมาเติมทีหลังทีเพื่อให้ ได้ ความชื้นที่ต้องการนะครับ คนให้ทั่วนะครับ ผมดูใกล้ๆครับ มีบางคนถามนะครับว่าแม็กฮันเตอร์เนี่ย มัน เหม็นหรือเปล่ามาผสมอย่างนี้เนี่ย ไม่เหม็นนะครับผมบอกเลยว่า เหยื่อหมักแม็กฮันเตอร์สูตรคาวเนี่ยมันจะไม่เหม็นเหมือนกับ เหยื่อสำลีนะครับ ถ้าเกิดว่า สงสัยนะครับไปลองดมดูได้นะครับตามร้านนะไม่ต้องไปซื้อนะครับไปขอลองดมดูด้วยนะครับมันจะ ไม่เหม็นนะครับกลิ่น โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำอีกนะครับ เอาพี่กีเล่นอีกแล้วครับต่อเนื่องกันไปเลย ไม่หลุดนะพี่